สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศ์วิพัฒน์ ว่องไว ชื่อเล่นชื่อ Junjao เกิดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2550 อายุ 17 ปี การศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนศรีสมุทร แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษโครงการวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยผมขอนำวิดีโอแนะนำตัวนี้ ใช้ประกอบการตัดสินใจเพื่อพิจารณาเข้าศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมการบินและอวกาศ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ โดยแรงบันดาลใจของผมนะครับ ก็คือเมื่อตอนเด็กๆผมชอบเครื่องบินมากๆครับ ผมชอบพับกระดาษเป็นเครื่องบินกระดาษครับ แล้วก็พ่อแม่ผมเนี่ยได้ซื้อเครื่องบินของเล่นมาให้ผมเล่นครับ แล้วผมเกิดความสงสัยว่าทำไมเครื่องบินถึงสามารถบินบนอากาศได้จึงทำให้ผมสนใจเครื่องบินมากๆครับ แล้วนอกจากนี้ผมคิดว่าโลกของเราเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของจักรวาลนะครับ ผมเลยอยากจะรู้ว่าจักรวาลของเรามันกว้างใหญ่เพียงแค่ไหน ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างหรือออกแบบ หรือการผลิตหรือว่าเป็นคนขับก็ตามครับ เมื่อผมขึ้นม.ปลายผมได้เรียนต่อในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ครับ โดยทุนเดิมผมเนี่ยผมชอบวิชาคณิตศาสตร์ครับ แต่ว่าพอเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยผมเริ่มสนใจวิชาฟิสิกส์มากขึ้นครับ ซึ่งวิชาฟิสิกส์เนี่ยทำให้ผมทราบว่าทำไมเครื่องบินถึงสามารถเคลื่อนที่บนอากาศได้ แล้วยังมีว่าทำไมจรวดถึงพุ่งลงจากนอกโลกได้ นอกจากนี้ผมได้ไปแข่งขันตอบปัญหาทางวิศวกรรมศาสตร์ โดยการแข่งขันครั้งนั้นทำให้ผมทราบว่าผมนั้นสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นได้ และให้เหมาะสมกับคณะที่ผมชื่นชอบได้ครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมพร้อมจะเป็นหนึ่งในนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือแล้วครับ โดยสาเหตุที่เลือกเรียนที่ภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็เพราะว่าสถาบันนี้เป็นสถาบันที่โดดเด่นทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ และผมคิดว่ามหาวิทยาลัยนี้จะทำให้ผมได้รับความรู้และทักษะที่จะทำให้ผมสามารถพัฒนาเทคโนโลยีหรืออุตสาหกรรมการบินในอนาคตได้ครับ นอกจากนี้ผมได้ไปงาน Open House ของมหาวิทยาลัย ผมได้เจอกับรุ่นพี่ที่เรียนคณะนี้ และได้เจอรุ่นพี่ที่จบมาจากโรงเรียนเดียวกันทำให้ผมรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยนี้มีสังคมที่ดี บรรยากาศที่น่าเรียน และทำให้ผมมั่นใจว่าผมอยากเรียนที่สถาบันนี้จริงๆครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และผมหวังว่าผมจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมการบินและอวกาศ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ ขอบคุณครับ